ณวันหนึ่งผมได้เรียนจนเหนื่อย แล้วผมเผลอไปทำอะไรกับเด็กนักเรียนคนหนึ่ง จนร่างกายของเขาเลือดบอบช้ำอย่างมาก ผมได้ต่อยเตะเขา เพราะตอนนั้นผมมึนอย่างมากในการเรียนคณิต และเขามาพูดดีๆกับผมให้น้ำผมด้วยนะ แต่ผมก็ยังไปทำเขา เพราะว่าตอนนั้นผมมึนอย่างมาก ผมคิดว่าเขามาด่าผม เห็นไหมล่ะคราวหลังแกก็อย่ามาทำฉันละเงิน ครับพี่ จบเรื่องนี่นะ เฮ้ยนั่นมันอะไรอะสตรอเบอรี่อยู่นี่กันนะ เฮ้ย แก ฮะอะไรนะอะไร แกมานี่เลย แกทำอะไรกับเด็กได้ไงล่ะฮะ มานี่ เออ ไปนู่นเลยไป แกไปนู่นเลย สตรอเบอรี่ จัดการมัน แก โอ้ แก ทำเพื่อนทำน้องฉันได้ไงฮะ วันมันด่าฉันโกนนี่ โอ้ ขาฉัน ฉันก็ทิ้งมีดไปด้วยแล้วไง แก ตายซะ แต่ตอนนั้นผมได้รอดกลับมาได้ แต่ก่อนนะ เพื่อนของเขาขาเขาได้ขาด และมือของเขาด้วย ก็ได้เกือบขาดเหมือนกัน เพราะตอนนั้นผมมีกำลังที่แรงมากๆ แต่ก็นะ ด้วยความซนของเด็ก เขาได้แกะจนมันพัง มือของเขาและขาของเขาเลยขาดลง เอ๊ะ นายไปดูอาการฉันก่อนเออแขนฉันจะขาดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวฉันเรียกเอาเพื่อนมาช่วย แต่แต่ฉันดูน้องก่อนนะน้องมาอายุน้อยสุดนี่ได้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  เออนี่ไงมันมา เดี๋ยวฉันพานายไปนะนายไหวไหมเนี่ย ไหวครับไหวครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาแค่น่าจะสติเสียไปแล้ว เดี๋ยวฉันพาเขาไปโรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวพานายไปด้วย โอเคครับ เหมือนเหมือนเหมือนขาผมเหมือน ขาผมน่าจะหักนะครับหรือว่าเอ็นฉีกก็ไม่รู้ เออเดี๋ยวฉันพาไปเดี๋ยวฉันพาไป เอ้ยนายแขนขาดขาขาดเลยเหรอเนี่ย เอ้ยแล้วจะมีคนบริจาคให้นายปะเนี่ย ไม่นะ แล้วก็ตายไปเลยสิเอ้ยเพื่อน ร้องไห้ดิสาบแช่งกันเนี่ยนะเว้ย เออน่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวฉันพาไปโรงพยาบาลนะ เดี๋ยวคนตรงนั้นล่ะ ก็ เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวตอนนี้กำลังอุ้มตัวเขาไปส่งโรงพยาบาลอยู่ เพราะว่าเขาน่าจะสติเสีย เฮ้ยไอ้นี่ก็ขอสักทีเถอะ นี่นี่ นี่นี่ นี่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 ฮ่า ฮ่านี่เฮ้ยเดี๋ยวตบให้หน้าแตกเลย ว้าวดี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  คุณตำรวจครับคุณตำรวจ มีคนมาทำร้ายร่างกาย อ่าเด็ก เด็กปีสามครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ปีหกมาแล้วเป็นน้องผมนะครับ เป็นน้องผมพวกผมนะแต่ไม่ใช่น้องแท้นะครับ เออคือเพื่อนนะครับแต่ผมจะชอบเรียกเขาว่าน้องเออนั่นแหละครับเขามันมีชายคนหนึ่งครับเขาสติแตกนะครับเพื่อนคณิตนะครับแล้วเขาก็มาทำน้องผมนะครับเออครับแล้วตอนนี้เขาก็หน้าวูบแล้วก็กระดูกหักไปแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็ อ่าเนื้อหนังฉีกจนถึงกระดูกด้วยครับนะครับมารีบรักษาเขาด่วนแล้วครับเขาจะตายแล้วครับเอ้ยตายไปแล้วนะครับเอ้ยยังไม่ตายครับ ผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่า น้องผมก็ เอ็นฉีกครับโอเคครับมารับผมด้วยนะครับเดี๋ยวตายก่อนนะครับ และผมได้ออกจากห้องผ่าตัด และโรงพยาบาลแล้ว แต่เพื่อนของผมอีกคน ที่เขานั้น ที่ เออขาขาดแขนขาดเขาได้ส่งไปที่โรงพยาบาลอื่นแล้วเขาได้อยู่โรงพยาบาลนี้ เขาช่วยอะไรไม่ได้ โอ้ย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 กว่าจะรอดนะนายเหรอ แล้วตกลงหมอพูดยังไงวะเนี่ย เออแขนผมขาดเอ้แขนผมกระดูกมันหักครับผมโชว์ให้ดูนี่บุลเฮดเลยเนี่ยบุลเฮดเลยเดี๋ยวบุลเฮดเลยเดี๋ยวหมอเขาจะมา ทำเฝือกให้ผมเนี่ย เดี๋ยวเขาบอกให้ผมยื่นมือขึ้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าให้ยืนมือขึ้นทำไมเนี่ยแต่ว่าแต่ผมก็ต้องทำให้ก่อน อ๋อหมอให้พี่มาทำเอง เอาเหรอ